เรามาดูงานติดตั้งนะครับ Mercedes-Benz นะครับ GLC 350e นะครับ ตัวนี้ใหม่ป้ายแดงราชบุรีนะครับ ติดตั้งอยู่ 9,500 บาทนะครับ ความเนียน เรามาดูกันนะครับ การเดินสายนะครับ เก็บให้เรียบร้อยแบบ ใครเคยใช้ดูได้เลยครับ คือเบอร์หนึ่งต้นๆ การเดินสายนะครับ เก็บให้เรียบร้อยเลย ไม่ต้องเสียบช่อง USB ตัวกล้องเห็นไหม ขึ้นอยู่ตรงกลางเลยอ่ะมาดูงานเก็บสาย เห็นไหมเนียนไหมเห็นไหมครับ หลบสายแอร์แบ็กให้นะครับ สนิทเหมือนเดิม รุ่นนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ ถ้าใครเคยใช้หรือไปติดกล้องแล้วโดนงัดตรงนี้มันจะไม่สนิทเห็นไหมครับ ตรงนี้สนิทเหมือนเดิม ให้ดูความแตกต่างอ่ะมาดูตรงนี้ มาดูมุมมองแถวสองส่องไปด้านหน้า เห็นไหมครับ ตัวกล้องขึ้นอยู่ตรงกลาง ไม่ต้องเก็บด้านซ้ายด้านขวาแล้ว มุมมองกล้องหลังอ่ะ มาดูกันเห็นไหม แบบนี้เลยนะครับ มาดูด้านหลังมาดูด้านหลัง ใครใช้อยู่มาดูได้เลยงานติดตั้งเห็นไหมครับ ตรงนี้ ผมจะเดินสายผ่านตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้สนิทเหมือนเดิม ทุกอย่างไม่มีรอยงัดเห็นไหม เห็นไหมครับ ตะข่ายยังอยู่เหมือนเดิมเล็กๆเห็นไหม ให้ลูกค้าดูความละเอียดนี้คือกล้องหลังจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย ไม่ต้องมาแปะไว้ตรงนี้นะครับติดตั้งทั้งหน้าทั้งหลังให้เลยนะครับรุ่นนี้เห็นไหม สวยๆแบบนี้เลย ให้ลูกค้าลองสังเกตดูสำหรับงานติดตั้งนะครับ มาตรฐานแน่นอน ระบบไฟนะครับ ประกันศูนย์ไม่ขาด ตัวนี้เป็นปลั๊กอินไฮบริดเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับงานติดตั้งแบบนี้เห็นไหม เก็บให้เรียบร้อยสนิทเหมือนเดิมทุกจุดนะครับ มุมมอง ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทางเพจได้เลย ติดตั้งอยู่ 9,500 บาทนะครับสวัสดีครับ